สวัสดีครับมาแล้วครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมวันนี้ทางช่องศักดิ์อลิ ชาแนลนะครับผมได้มีสูตรแนวทางนะครับผมสูตรคำนวณเด็ดๆนะครับผมอัดหนักๆมาให้ FC ทุกท่านลองเข้ามาติดตามมารับชมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมชื่นชอบไม่ชอบนะครับผมก็ลองเข้ามาติดตามรับชมดูก่อนนะครับผมยังไงฝากติดตามทางช่องศักดิ์อลิ ชาแนลด้วยนะครับฝากด้วยครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม FC ทางช่องนะครับผมอาริ ชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผม แอดมินนะครับผมมีแนวทางสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับผมมาให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้ติดตามได้รับชมโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับผม ที่แอดมินลงให้นะครับผมเป็น สูตรคำนวณของแอดมินนะครับผมที่ได้คำนวณตัวเลขออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้เข้ามาลองติดตามมารับชมกันดูนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมก็ไม่ควรพลาดนะครับผมอาจมีตัวเด็ดๆให้ FC ทุกท่านได้ ไปลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับผมท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านไหน FC ท่านไหนนะครับผมที่สนใจนะครับผมอยากจะมาศึกดูนะครับผมศึกษาดูแนวทางก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคกันใน กับหวยรัฐบาลนะครับผมรัฐบาลไทยนะครับผมก็ลองเข้ามา ดูกันได้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมที่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก่อนจะไปติดตามไปรับชมเลขทุกชุดทุกตัวที่แอดมินได้ทำขึ้นมาให้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ FC เข้ามาแล้วนะครับผมท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมแอดมินก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ทาง ช่องศักดิ์อลิ ชาแนลนะครับผมเป็นแนวทางหวยนะครับผมทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมหวยฮานอยนะครับผมหวยลาวนะครับผม วันนี้นะครับหวยลาวนะครับขออนุญาตไปหวยลาวนิดนึงนะครับวันนี้หวยลาวนะครับผม ก็สูตรของ แอดมินนะครับผมวันนี้เข้านะครับผม01เต็มๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับผม01เต็มๆเลยสำหรับหวยลาวนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าแอดมินจะมีแนวทางสูตรหวยลาวให้ท่านได้ติดตามชมกันตอน วันไหนนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นคิวของหวยรัฐบาลไทยนะครับผมก็ แอดมินก็ได้ ทำตัวเลขนะครับผมสูตรคำนวณมาให้ FC ทุกท่านเรียบร้อยนะครับผมก็เข้ามารับชมกันได้นะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้นะครับผมตัวเด่นๆที่แอดมินวางมานะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจทั้ง3ตัวเลยนะครับผมเนาะก็มี1มี9มี0นะครับผมแอดมินให้วิ่งนะครับผม9กับ1นะครับบนล่างสามารถวิ่งได้ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับผม แนวทางหวยวิ่งนะครับผมก็ลอง นำไป ดูพิจารณาได้นะครับผมส่วน ตัวเด่นนะครับที่แอดมินวางลงมาให้นะครับผมสำหรับเลขชุด2ตัวนะครับผมแอดมินให้เป็น10นะครับ11 14 15นะครับผม11กับ15นะครับแอดมินให้เป็นตัวที่ เด่นๆนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับผมส่วน9นะครับผมแอดมินให้91นะครับผม92นะครับผม94 96นะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจ91และ92มากๆนะครับสำหรับหวยงวดนี้นะครับผม0นะครับผมแอดมินให้02 04นะครับผม06 09นะครับผมวางให้ที่04แล้วก็09เป็นตัวที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับผม สำหรับชุดต่อไปเป็น เด็ด3ตัวนะครับผมแอดมินได้จัดสรรทำให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือ เด็ด3ตัวก็มี49 469นะครับผมแล้วก็991นะครับผมแล้วก็950 34 374นะครับขอโทษขออภัย FC ท่านที่อาจจะอ่านตัวเลขคลาดเคลื่อนไปนิดหนึ่งนะครับผมก็ยังไง ฝากเข้ามาติดตามรับชม เพื่อเป็นแนวทางนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับผมเราทางช่องนะครับผมทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมตัวเลขมีโอกาสคลาดเคลื่อนนะครับผมมีโอกาสหลุดมีโอกาสเข้านะครับผมก็ยังไงก็ ลองเข้ามาติดตามมารับชมกันได้นะครับผมขออนุญาตทวนให้ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ บางท่านอาจจะยังฟังไม่นะครับครบถ้วนนะครับผมก็ เด่น1นะครับเด่น9นะครับเด่น0นะครับผมแอดมินให้วิ่ง9แล้วก็1บนล่างสามารถวิ่งได้นะครับผมมีโอกาสมาสูงทั้ง2ตัวเลยนะครับผมส่วน1แอดมินให้10 11 14 15นะครับผมวาง11กับ15เป็นตัวเด่นนะครับ ส่วน9นะครับแอดมินให้91 92 94 96นะครับผมตัวเด่น91และ92นะครับผม ส่วน0นะครับเป็น02 04นะครับ06 09นะครับวาง04และ09ไว้เป็นตัวเด่นนะครับผมส่วน3ตัวก็มี469นะครับผม991นะครับผมแล้วก็950นะครับผม374นะครับผมยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมลองเข้ามาติดตามมารับชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินขอให้ท่านโชคดีนะครับผมฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันนะครับหลังหวยออกนะครับว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวค่อยติดตามมา รับชมและพูดคุยกันอีกต่อไปนะครับท่านใดชื่นชอบอยากคอมเมนต์นะครับพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ